สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวฮุสนา มามะ รหัสนักศึกษา 674237031 ค่ะ
ดิฉันนางสาวตั๊กวา เกอิ รหัสนักศึกษา 674237015 ค่ะ
ดิฉันนางสาวยัสมีน มะลี รหัสนักศึกษา 674237019 ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอการประยุกต์ใช้จุลินทรีย์จากเต้าเจี้ยวนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเต้าเจี้ยวมีความหมายว่าอย่างไร ความหมายของเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวเป็นอาหารหมักดั้งเดิมของชาวเอเชีย โดยมีต้นกำเนิดจากประเทศจีน ผลิตจาก การหมักถั่วเหลือง มีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลว มีสีน้ำตาลและมีรสเค็มนะคะ ประเภทของเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวสามารถจำแนกได้2รูปแบบ โดยมีแต่ละรูปแบบจะมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะของเนื้อสัมผัส ซึ่งเนื้อสัมผัสของเต้าเจี้ยวแต่ละแบบนั้นก็เหมาะกับการปรุงอาหารที่ไม่เหมือนกัน และมีความข้น เหนียวที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ ประเภทของเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวแบบเม็ดทำจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ดในน้ำหมักใส มีรสอ่อน เค็มเล็กน้อย เหมาะสำหรับอาหารผัดหรือเมนูที่ต้องการกลิ่นหอมกลิ่นหอมเบาๆ เช่น ผัดผักบุ้งไฟแดงหรือราดหน้าค่ะ ประเภทของเต้าเจี้ยวแบบบดนะคะ เต้าเจี้ยวแบบบดทำจากถั่วเหลืองบดละเอียดจน ข้นเหนียว มีรสชาติเข้มและเค็มจัดกว่าชนิดเม็ด นิยมใช้ในน้ำจิ้ม เช่นน้ำจิ้มข้าวมันไก่หรือน้ำจิ้มเนื้อย่าง โดยต้องระวังไม่ให้ใส่มากเกินไป เพราะอาจจะทำให้อาหารเค็มเกินไปค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ถั่วเหลืองจะต้องมีคุณภาพดี ต้องสะอาด ไม่มีเชื้อราค่ะ ปราศจากสิ่งเจือปน เกลือใช้ในการควบคุมเจริญของจุลินทรีย์ค่ะ ไม่พึงประสงค์ น้ำสะอาดต้องปราศจากคลอรีนหรือสารปนเปื้อน หัวเชื้อ Aspergillus oryzae หรือ Aspergillus sojae ใช้ในการหมักสร้างกลิ่นและรสค่ะ ขั้นตอนการทำเต้าเจี้ยวนะคะ แช่และต้มถั่วเหลือง เราจะแช่ถั่วเหลืองประมาณ 6-12 ชั่วโมงค่ะ ต้มจนเมล็ดนุ่มไม่เละและพักให้สะเด็ดน้ำและเย็นค่ะ การทำโคจิ โรยหัวเชื้อราคลุกให้ทั่ว ถั่วที่เย็นไว้นะคะ บ่มที่อุณหภูมิ 28-32 องศา ความชื้น 80-90 ประมาณ 2-3 วันค่ะ จะเกิดเชื้อราสีขาวคลุมถั่วเรียกว่าโคจิค่ะ การหมักในน้ำเกลือนะคะ ผสมกับโคจิน้ำเกลือเข้มข้นประมาณ 16-18%ค่ะ หมักในภาชนะปิด 3-6 เดือน เอนไซม์จะช่วยย่อยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเกิดรสอูมามินั่นเองค่ะ การปรุงเพิ่มเติมค่ะ ถ้ามีเราอาจจะใส่น้ำตาล กระเทียม พริก หรือว่าสมุนไพรเพิ่มค่ะ บดละเอียดเพื่อทำเต้าเจี้ยวแบบครีมหรือว่าซอสนั่นเองค่ะ การบรรจุและเก็บรักษานะคะ บรรจุในขวดสะอาด เก็บในที่เย็น โรงงานจะพาสเจอไรส์ก่อนบรรจุเพื่อยืดอายุนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ผลิตเต้าเจี้ยว จุลินทรีย์หลักที่ใช้ผลิตเต้าเจี้ยวคือราหัวเชื้อ Aspergillus oryzae หรือโคจิค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ย่อยสลายโปรตีนในถั่วเหลือง นอกจากนี้เต้าเจี้ยวหมักธรรมชาติอาจมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกอื่นๆที่มีประโยชน์และอาจพบผลึกไทโรซีนซึ่งเกิดจากการย่อยสลายกรดอะมิโนโดยจุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์ในกระบวนการผลิตเต้าเจี้ยว จุลินทรีย์หลักก็คือ Aspergillus oryzae หรือว่าโคจินะคะ เป็นราหัวเชื้อที่ใช้ในการหมักถั่วเหลือง บทบาทของราหัวเชื้อก็คือช่วยให้การหมักมีประสิทธิภาพและใช้เวลาสั้นลง ช่วยป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์อื่นๆที่ไม่ต้องการ ผลิตเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายโปรตีนในถั่วเหลือง ทำให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ คุณค่าทางโภชนาการนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเต้าเจี้ยวซึ่งทำมาจากถั่วเหลืองแห้ง เป็นส่วนประกอบในการชูรสอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพใกล้เคียงเนื้อสัตว์ จึงใช้เป็นเครื่องปรุงอาหารได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในการปรุงอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการถึง 17 ชนิดนะคะ และกรดไขมันที่จำเป็นนอกจากจะมีรสชาติที่ดีและกลิ่นหอมเฉพาะของเต้าเจี้ยวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในร่างกายในระหว่างการหมักนะคะ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและไม่ก่อให้เกิดอันตรายอีกด้วยค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ